วันนี้พี่โน่กลับบ้านไงคะ
เอ่อ พี่ขับมอไซค์มาครับยังไงพี่กลับก่อนนะ
เออ
บ๊ายบาย
ไม่ได้นะ มันดึกแล้วพี่โน่จะกลับบ้านคนเดียวได้ไง
งั้นเดี๋ยวพี่ไปส่งมันก็ได้ งั้นให้คนขับรถไปส่ง
ไม่เอา
พอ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 พี่โตแล้วค่ะเดี๋ยวพี่กลับเองได้พี่ขับได้นะพี่โตแล้วนะ
โอ๊ยไม่เอานะพี่โน่มันดึกแล้วอะแป้งเป็นห่วงพี่โน่นอนนี่สินะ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 
ดึกที่ไหนน้องแป้ง2 ทุ่มเอง
โอ๊ยพี่ปูน พี่ปูนจะมาบอกว่ามีแฟนอย่างเดียวแล้วให้แป้งช่วยพูดกับพ่อให้อะไม่ได้หรอกนะต้องดูแลแฟนให้ดีๆด้วย พี่โน่นอนนี่นะ
งั้นคืนนี้ก็นอนเนี่ยแหละ
เอาไอ้เชี่ยปุน ไม่ได้
ดึกแล้วมันอันตราย
นี่นอนนี่นอนนี่
มันไม่ได้ปล่อยเนี่ยเสื้อไม่ได้เอามา
อ๋อชุดพี่ปูนมีเยอะแยะใส่ชุดพี่ปูนก็ได้ค่ะนะนะ
กระเป๋านักเรียนรองเท้าอีกนะ
พี่ปูนมีสำรองทุกอย่างเลย
อืม การบ้านก็ยังไม่ได้ทำเลยเนี่ย
พี่ปูนเลยค่ะเก่งที่สุดเลยทำการบ้านให้พี่โน่ได้เลยนะนะ
อันนี้รหัสนักเรียนไม่ตรงกันเดี๋ยวโดนครูว่านะครับผม
ไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ย
มาสเตอร์ไม่ดูหรอก
เอ้า เฮ้ยเพิ่งพูดอย่างนี้วะ
เห็นไหม งั้น พาพี่โน่ไปดูห้องพี่ปุณกันไปเร็วไปเร็ว